สวัสดีค่ะคุงขิงค่ะ
สวัสดีค่ะ เป้ค่ะ
วันนี้เราสองคนพามาบุกคอนโดเฟสใหม่ที่อยู่ใกล้ม.กรุงเทพมากๆเลย แล้วก็แอบไปเห็นส่วนกลางเข้ามาแล้วคือสวยงามมากแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
ซึ่งที่นี่นะคะ เหมาะมากๆสำหรับเฟรชชี่คนไหนที่กำลังหาหอหรือที่พักใกล้ม.กรุงเทพห้ามพลาดทริปนี้เด็ดขาดกับ Plum Condo Rangsit
Plum คอนโดรังสิตเฟรช ตั้งแต่ทางเข้าโครงการเลยพี่เป้จะเห็นได้ว่าที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรของ Plum Condo เลยก็ว่าได้ โดยเริ่มจาก Plum Condo Park Plum Condo Rangsit Alive แล้วก็ที่นี่ Plum Condo Rangsit Fresh นั่นเองค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็คือเหมาะกับน้องๆเฟรชชี่มากๆ เพราะว่าเป็นเฟสใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็คอนโดเนี้ยถือว่าเป็นคอนโดที่แบบว่าเด็กมอกรุงเทพอยู่เยอะที่สุด
และเวลาเพื่อนชอบนัดทำงานกลุ่มใช่ไหมต้องที่นี่คือแบบว่าสะดวกสบายสุดๆ
ก็คือที่เนี่ยคนมันอยู่เยอะที่สุด เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดเลย แล้วถ้าแบบใครที่เป็นแบบว่าเอ้ยสายขี้เหงาอยากเจอเพื่อนอยากมีเพื่อนเป็นแกงก็ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วแหละ เพราะว่าแบบนักศึกษาเยอะมาก
และเรื่องสำคัญของคนที่อยู่คอนโดค่ะพี่เป้ที่เนี่ยเขามีความปลอดภัยสูงมากเพราะว่ามีพี่รปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็มีกล้อง CCTV รอบอาคารเลย
และอีกอย่างเลยเด็ดมากๆที่ชอบมากนี่เลยขิง คีย์การ์ดครบจบในใบเดียวเท่านั้น
ถือว่าแบบสะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยด้วย
ใช่จะขึ้นตึกเข้าเฟสขึ้นลิฟต์อะไรต่างๆ พกใบเดียวเหมาะกับคนขี้ลืมอย่างเราสุดๆ และนี่ก็คือส่วนกลางที่แรก Fresh Pool นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะพี่เป้ fresh มากๆ fresh สมชื่อจริงๆ
โอ้โห คือแบบว่าสีสันสดใสสุดๆ
เห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวอยากจะแบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปให้พี่เป้สักหน่อย
โอ้พูดขนาดนี้มันก็ต้องแล้วป่ะอะ
สักรูปหน่อยไหมพี่เป้
สักหน่อย
อ่ะเริ่มเลย พี่เป้ปกติมาสระว่ายน้ำเราต้องทำอะไร
คือปกติตัวพี่ก็แบบว่าไม่ใช่คนลงไปว่ายชอบมานั่งแบบชมวิว ชมคนมากกว่า
และที่สำคัญคือพลาดไม่ได้คือต้อง
ต้องถ่ายรูปค่ะ จริงๆนะสระว่ายน้ำตรงเนี้ยคือแบบสวยมากคือเหมือนคาเฟ่ดีๆนี่เองเลย
<laughs> อยากจะแบบเอฟชุดว่ายน้ำมาไว้ไม่ใช่เล่นน้ำนะถ่ายรูป <laughs>
เดี๋ยวทุกคนติดตามในอินสตาแกรมน้องขุงขิงต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแบบว่ารูปตรงนี้ใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่แน่นอน
หลังจากที่เราไปดูสระว่ายน้ำมาใช่ไหมคะพี่เป้ และที่นี่คือส่วนกลางนั่นคือห้อง playroom ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงเลย
โอ้ โต๊ะพูลใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
เฮ้ยใครจะมาเล่นกับเพื่อนแบบว่า ตอนเย็นนัดกันอะไรอย่างนี้มาแบบว่าแข่งกัน
มาแบบคลายสมองหลังจากคิดงานแบบปวดหัวมามากแล้วทั้งวันก็ห้องนี้สามารถแบบคลายสมองได้
ใช่กรุบ ใช่เด็กม.กรุงเทพโปรเจกต์มันเยอะไงเราก็ต้องมีแบบเครื่องเล่นให้ผ่อนคลายนิดนึงใช่ไหม
ใช่แล้วก็นี่พี่เป้ตอนที่เราเล่นใช่ไหมเราก็ยังสามารถแบบมองเห็นวิวสระว่ายน้ำไปด้วยสามารถแบบเห็นแบบมุมกว้างได้เลย
และนอกจากโซนตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ยังมีอีกห้องหนึ่งที่แบบ proud to present มากๆขิงเด้
นั่นก็คือนี่เลยเป็น
โอ้โห นี่เป็นห้องเล่นเกม Nintendo Switch นั่นเองนะคะ โอ้
หรือว่าอยากจะชวนเพื่อนๆแบบเป็นแก๊งมานั่งเล่นเกมตรงนี้ก็ได้เพราะพื้นที่แบบกว้างมาก
และนี่ค่ะอีกโซนหนึ่งที่แบบว่าพลาดไม่ได้ ชอบมาก นอกจากที่แบบ เฮ้ย โอ้โห โอเค รู้เลยว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็คือเราอ่ะจริงๆมันก็เอาไว้ใช้นั่งเล่นดูเพื่อนเล่นเกมแหละ แต่ว่าแบบเราจะ act เป็นแบบคาเฟ่ก็ได
คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากๆกรุบๆชวนเพื่อนมานั่งเมาส์มอยมุมนี้ก็ยังได้แต่ห้องนี้ก่อนใช้งานเราจะต้องไปจองก่อนเนาะพี่เป้เพราะว่าเขาจะได้มา
้ เออ อืม
set up อุปกรณ์ต่างๆให้เราแบบพร้อมใช้งานด้วย
ใช่ และนอกจากห้องนี้
ว้าว
เรายังมีอาณาจักรของคนรักสุขภาพ ยังไง
เครื่องเยอะมากพี่เป้ลู่วิ่งแบบสุดๆ
โอ้ ลองขึ้นไป test สิ อ่ะยังไงสำหรับคนที่แบบว่า
เหมือนแบบ
สำหรับคนที่แบบชอบวิ่งออกกำลังกายก็คือวิ่งได้เป็นชั่วโมงเพราะอะไรข้างหน้าเรา
วิวสวยมากๆแบบบรรยากาศดีเพลินๆวิ่งเพลินๆอุ๊ยแป๊บเดียวผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย
เออหลายแคลอรี่แหละกินต่อได้อ้าวไม่ใช่ <laughs> และนอกจากโซน cardio แล้วเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมขิง
ใช่แล้วพี่เป้เพราะว่ายังมีอีกโซนนึงเป็นโซน weight training ด้านนี้มีแบบว่ายกดัมเบลได้ด้วยหรือว่าใครจะแบบอยากจะมาแบบชกมวยเงี้ยเขาก็มีให้พร้อม
เออ
ปึกปักปึกปักเลยหรือใครอยากจะแบบหอนวงหอนบ้าฝั่งนี้ก็มีนะพร้อมมากๆเลยฟุบฝับฟุบฝับไปเลย
โอ้โห คืออุปกรณ์คือแบบว่าครบมากๆ ทั้ง cardio ทั้ง weight training ดัมเบลแบบมีครบเลยแทบจะแบบเป็นฟิตเนสแบบจริงจังเล่นได้แบบว่าครบไม่ต้องไปข้างนอกแล้วอะแค่อยู่ข้างในนี้
ใช่ 5 โล 10 5โล10โลก็คือแบบยกได้เต็มที่
อ่าใช่แต่ของเราก็ ไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ไหวนะ หูขิง บอกเลยห้องนี้พี่ชอบมาก
เหมือนเขาทำมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยเนาะพี่เป้
ใช่ก็แบบสายคอนเทนต์แบบเราสายแบบชอบถ่าย TikTok เต้นๆอะไรแบบนี้
และที่นี่เขามีไฟมีฉากหลังมีพ็อปมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยให้เราด้วย
ใช่แล้วก็อุ้ยมี ring light แบบเอ้ยของโปรดของแบบคนชอบถ่าย TikTok เดี๋ยวนี้คือขิงก็ไม่ต้องแบบว่าจัดไฟเองที่ห้องแล้วนะแบบจะต้องหากำแพงโล่งๆในห้องอะไรแบบเนี้ย
หรือถ้าที่ห้องมีแบบว่าฉากหลังอะไรเงี้ยแบบสีอื่นสามารถนำมาเปลี่ยนได้แต่ที่นี่เขาจะมีเป็นสีขาวให้เนาะพี่เป้เนาะ
ใช่ซึ่งแบบโอ้โห ครบมากเหมาะมากสายนิเทศอย่างเราคือแบบโอ้โหได้ใช้แน่นอนที่นี่คุ้มอ่ะบอกเลยเข้ามา
ใช่อยากทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถมาถ่ายได้เลย แล้วก็และที่สำคัญยังเห็นวิวด้านนอกแบบสวยอีกด้วย
ใช่คือแบบที่นี่เขาแบบว่าส่วนกลางส่วนใหญ่คือแบบว่าเห็นสระว่ายน้ำหมดเลยอะแบบกระจกบานใหญ่แสงเข้าแบบหน้า bright กันเลยทีเดียว หลังจากที่แบบเอ้ยเราทำคอนเทนต์เสร็จถ่ายคลิปเสร็จท้องเราก็จะเริ่มหิวแล้วเพราะแบบเราใช้สมองใช่ไหม
ใช่
นี่เลยค่ะ Cooking Lab ติดกันแบบนี้เลย ถ่ายคลิปเสร็จก็มาแบบทำอาหารทำขนมกินกับเพื่อนต่อได้
และที่นี่ครัวเขาใช้งานได้จริงด้วยมีอุปกรณ์มีแบบเครื่องครัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตาเอยไมโครเวฟเอยหรือว่าเครื่องอบขนมก็มีด้วย
มีเครื่องอบมีเครื่องโอ้โหหลายอย่างมากแต่ว่าเป้ก็บอกไม่ถูกเพราะว่าทำอาหารไม่เป็นว่ามันคืออะไรบ้างแต่ว่าอุ๊ยน่าสนใจสำหรับแบบเฮ้ยใครแบบเอาจริงแบบมีแฟนมีคนเดทมีครอบครัวแบบว่าซื้ออาหารมาก็ได้แบบไม่อยากแบบว่าเหม็นห้องตัวเองเงี้ย
ใช่
ก็มาที่นี่เลยมากินข้าวกรุบกริบ
หรือใครเรียนเชฟก็สามารถมาฝึกฝีมือที่ครัวนี้ได้ด้วยอุปกรณ์ครบครันค่ะพี่เป้
ใช่ซึ่งแบบเฮ้ยใครสงสัยว่าเอ้าทำเสร็จแล้วกินตรงไหนล่ะถ้าเป็นแบบขนมกรุบๆใช่ไหมขิงเราก็สามารถกินแบบบาร์นั่งเมาส์มอยนั่งจิบเครื่องดื่มอะไรต่างๆกับเพื่อนได้แต่ว่าถ้าใครแบบเฮ้ยอยากกินมื้อหลักเลยดินเนอร์สุดหรูกับแฟนกับครอบครัวอะไรอย่างนี้
คุย ใหญ่ๆ
นี่ค่ะ proud to present มากๆข้างนอกนี้เรามีโต๊ะอาหารที่แบบโอ้โหดินเนอร์โรแมนติกอยู่นะเพราะว่าแบบมีวิวสวนแล้วก็มีวิวสระว่ายน้ำด้วย
ช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยเหมาะมาก
ใช่ อากาศกำลังดีแล้วก็แบบว่าจิบน้ำเพลินอ่ะเย็นนี้เราต้องแล้วไหมเราต้องแล้วไหมขิงโอเค
ไป เราทำไม่เป็นเราก็ไปซื้อมาก่อน
<laughs> และโซนตรงนี้นะคะก็คือล็อบบี้นั่นเองค่ะและข้างหลังของเราสีสันสดใสมาก mailbox นั่นเอง
เราสามารถมารับเอกสารต่างๆที่กล่องนี้ได้เลยถือว่าสะดวกมากๆ
นอกจากโซนตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีโซนล็อบบี้ข้างหน้าอีกเนาะซึ่งเป็นโซนนอกตึกนั่นเองก็จะมีที่นั่งแบบนี้เหมือนกันเลยสำหรับใครที่แบบพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะมาหาเราที่ห้องจะมาทำงานที่ห้องก็นั่งรอตรงนี้รอเรามารับได้อะไรแบบนี้เขาก็คือมีที่นั่ง prepare ไว้ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ โอ
นี่ไงคะพี่เป้นี่คือห้อง
้
Creative Hub ที่เราสามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงเลยพี่เป้
ซึ่งเรียกได้ว่าแบบเหมาะมากๆเลยเนาะกับนักศึกษาอย่างเราที่แบบว่าเอ้ยมีทั้งโปรเจกต์มีทั้งเรียนออนไลน์อะไรต่างๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามี
ใช่
Wi-Fi ฟรีด้วย
24 ชั่วโมง
และที่เห็นอยู่นี้ว่ากว้างแล้วใช่ไหมยังไม่หมดแค่นี้นะคะขิงมีข้างในอีก โห
เทเด ม
คือข้างนอกเนี่ยอาจจะเป็นแบบเอ้ย meeting คุยงานกรุบๆแต่ข้างในสำหรับใครที่แบบต้องการความสงบใช้ความคิดเรามีแบบแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
เป็นโซนเป็นโซนเลย
ในการแบบเอ้ยทำงานพิมพ์งานหรือจะเรียนออนไลน์สงบคนเดียวอะไรแบบนี้
โต๊ะแบบใหญ่มากรับรองว่าความครีเอทีฟมาแน่นอน
ใช่ โดยเฉพาะแบบสายนิเทศอย่างเราใช่ไหมเวลาจะคิดงานอีเวนต์คิดบทอะไรต่างๆ เราต้องการความสงบ ต้องการวิวสวยๆ อะไรแบบนี้
และถ้าตรงนี้ไม่พอเหรอคะพี่เป้
ก็แบบ อ่ะสำหรับการทำงานเดี่ยวคือเรานั่งตรงนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราถ้าเราทำหลายคนล่ะงานกลุ่มโปรเจกต์ต่างๆม.กรุงเทพคือโปรเจกต์เยอะมาก
มันต้องมีห้องแล้วไหม
เอองั้นเราพาไปดูห้องดีกว่า
ที่นี่เขาจะมีห้องด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากทำงานกลุ่มคุยงานกลุ่มประชุมกลุ่มก็ห้องจะมีให้ทั้งหมด2ห้องด้วยกันสามารถแบบเก็บเสียงได้แบบมิดชิดเลย
มีฟิวเจอร์บอร์ด มีปากกา มีดินสอ มีทีวีให้แบบจะเปิดสไลด์กันสามารถ present งานในห้องนี้ได้ เรียกได้ว่าแบบจะทำงานกลุ่ม 8 คน 10 คนที่นี่คือครบจบเลยใช่ไหมขิง
ใช่แล้วค่ะ และห้องที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะพี่เป้เป็นห้อง one bedroom ขนาด 26.88 ตารางเมตร แล้วก็ตัวห้องถือว่าแบบมีการแบ่งเป็นสัดส่วนดีมาก
ใช่ก็คือแบบว่าเราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น living room แบบนี้เลยเป็นห้องนั่งเล่นอะไรแบบนี้แยกสัดส่วนแบบชัดเจนมากคือถือว่ากว้างขวางนะแบบสะดวกสบายเฮ้ยเพื่อนมาห้องก็ยังแบบว่าไม่ได้เรียกว่าอึดอัดอะคือนั่งกันได้แบบ4คนเลยอย่างเงี้ย
ถือว่า เข้ามาก็คือเป็นมุมต้อนรับแบบสวยๆเลย
และอย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือเขาจัดมาให้เป็นแบบเอ้ยโต๊ะทำงานเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเป็นแบบโต๊ะทำงานโต๊ะกินข้าวหรือโต๊ะอะไรก็ได้แต่ว่าเอ้ยอันเนี้ย
ตามเราชอบเลย
ใช่ชอบอยู่นะแบบเนี้ยกำลังดีเลย
ทำตามก็ได้
นั่งทำงานแบบเฮ้ยเป็น feel เฮ้ยห้องนอนมีที่กั้นให้เป็น feel แบบ เพื่อนมาห้องนั่งคุยกันเสียงดังเราอยากจะแอบงีบสักหน่อยแล้วก็ปิดกระจก้เข้าห้องนอนได้เลยแบบนี้
ก็ ได และตู้เสื้อผ้านี้เขาก็มีมาให้ด้วยนะคะพี่เป้
ใช่แล้วก็ตู้เสื้อผ้าถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มากๆแล้วก็มีกระจกด้วยที่สำคัญ่มากๆ
ใช คือแบบโอ้โหแบ่งเป็นโซนอย่างดีตู้เสื้อผ้าโต๊ะแต่งหน้านี่ชอบมาก โอ้โหเตียงนุ่มมากอันนี้คือเตียงแบบ5 ฟุตเลยนะแต่มันยังมีพื้นที่แบบเดินได้อีกถือว่าแบบใหญ่มาก
ใช่ และที่หนูชอบพี่เป้คือมุมนั้นเลยที่แบบว่าสามารถเปิดรับแสงได้หรือว่าเห็นวิวด้านนอกแบบสวยเลยอะไรเงี้ยหรือวันไหนแบบอยากได้ทึบๆก็ปิดม่านทึบก็ได้
แบบมีม่านทึบให้ด้วยแล้วแบบเอ้ยลงไปก็เห็นวิวสระว่ายน้ำสวยๆธรรมชาติและตรงนี้นะคะโอ้โหใครจะ
ใช่สวย
built-in เพิ่มเติมเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งก็คือแบบดีสุดๆเหมาะกับผู้หญิงสำอางอย่างเราใช่ไหมขิง
ใช่ก่อนออกจากห้องก็ต้องสวยอย่างนี้
อันนี้ดูชอบกระจกมากเลยนะเจอกระจกที่ไหนคือต้องส่อง
<laughs> ก็เรามันเด็กนิเทศต้องสวยอยู่ตลอดเวลา
เราไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่า ห้องน้ำกว้างขวางอยู่นะถือว่าแบบไม่ได้แคบ
ไม่แคบเลย
ใช่เหมาะกับแบบว่าเฮ้ยเราก็อยู่ห้องน้ำกันนานเป็นชั่วโมงพอสมควรตรงนั้นก็อยู่ได้นะคะแล้วตรงนี้ก็คือใครจะ built-in เพิ่มเติมเป็นกระจกกั้นแบบแยกโซนเปียกโซนแห้งก็ได้เหมือนกัน
นอกจากห้องน้ำแล้วพี่เป้ยังมีพื้นที่ตรงนี้สามารถตกแต่งได้เลยซึ่งเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่เขาตกแต่งมาให้ดู ถ้าเกิดใครชอบสไตล์ไหนก็สามารถตกแต่งตามสไตล์ตัวเองได้เลย ถัดมาอีกหน่อยพี่เป้จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นโซนครัว ซึ่งแบบว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่ามันติดระเบียงใช่ป่ะ เวลาเราทำอาหารที่แบบกลิ่นฉุนๆอะไรเงี้ย มันก็จะได้ออกไปนอกระเบียงไม่เข้าห้อง
อ่ะ ก็คือเราไม่ต้องนอนดมกลิ่นกะเพรากันอีกต่อไปแล้ว
ใช่หมดปัญหานั้นเลย
คิดมาแล้ว
แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าหรือว่าไมโครเวฟได้ด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เขาตกแต่งมาให้ดูใครจะทำตามก็ได้เลย
และสำหรับใครที่แบบทำโปรเจกต์ดึกเรียนดึกอ่านหนังสือดึกแล้วหิวอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะอะไรคะขิง
เพราะว่าที่นี่เขามี 7-Eleven อยู่ใกล้โครงการเพียงแค่นิดเดียวเองห่างแค่ 30 เมตรก็ถึงแล้ว
โอ้เรียกได้ว่าคือเดินไปนิดเดียวอยู่หน้า Plum Alive 2ข้ามถนนไปถึงเลยกินเลย
ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เราไปดูคอนโดมาทั้งหมดนะคะพี่เป้มี trick อะไรบ้างในการเลือกคอนโดหรือว่าที่พักบ้างช่วยแชร์ให้น้องๆฟังหน่อย
อย่างพี่ใช่ไหมคืออันดับหนึ่งก็ต้องดูเรื่อง security เป็นหลักเลยมันต้องแน่นหนาปลอดภัยเนาะแล้วก็ใกล้ม.กรุงเทพเพราะว่าพี่แบบเป็นสายตื่นสายไงแบบว่าตื่นสายแค่ไหนก็ต้องเข้าคลาสทันนะคะแล้วก็ใกล้ของกินของกินเยอะแล้วก็มีส่วนกลางให้ใช้เพราะพี่ไม่ชอบแบบอุดอู้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเฉยๆอยากแบบพบปะเพื่อนไปเล่นเกมทำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้
หนูเห็นด้วยค่ะพี่เป้อย่างหนูเองอ่ะหนูก็ชอบแบบพื้นที่ที่แบบว่ามีเพื่อนเยอะๆแล้วที่เนี่ยเด็ก BU อยู่กันเยอะมากๆหนูก็จะไม่เหงาอีกต่อไป
ก็คือที่เนี่ยคนอยู่เยอะจริงๆอะหลังจากที่เราเนี่ยไปดู Plum Condo Rangsit Fresh กันมาแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องขิง
วันนี้ที่เราไปดูห้องตัวอย่าง one bedroom ขนาด 26.88 ตารางเมตรมาคือตัวห้องคือเขาแบบแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากๆเลยแล้วก็มีการแบ่งห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องน้ำแล้วก็โซนครัวได้อย่างชัดเจนเลย
แล้วที่นี่อ่ะก็คือ security แน่นหนามากใช่ไหมมีรปภ.คอยดูแลเรา 24 ชั่วโมงเลยแล้วก็มี CCTV รอบอาคารและที่สำคัญก็คือคีย์การ์ดครบจบอันนี้ชอบมากไม่ต้องพกหลายใบอีกต่อไปพกใบเดียวก็คือได้หมดแล้วอ่ะแล้วก็ที่นี่ชอบสุดๆใกล้ม.กรุงเทพมากแค่
ติด
700 เมตรเท่านั้นทุกคนจะตื่นสายแค่ไหนก็เข้าคลาสทัน
และเรื่องส่วนกลางของที่นี่พี่เป้เขายังมีให้เลือกแบบหลายโซนมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้ 24 ชั่วโมงแถมมี Wi-Fi ด้วย
ใช่แล้วที่สำคัญที่สุดขิงปากท้องของเราอยู่ใกล้แค่นิดเดียวที่นี่อยู่ติด 7-Eleven แค่ 30 เมตรเท่านั้นเดินไปแป๊บเดียวถึงเลยจะหิวดึกแค่ไหนก็แบบสุดยอดมากๆอ่ะ
ก็เราชอบหิวดึกอ่ะ ก็หายห่วงได้เลย
ใช่แล้วที่นี่ขอป้ายยาน้องๆหน่อยคือแบบหลังจากที่เราเดินดูมาแล้วใช่ไหมน้องๆเฟรชชี่คือเหมาะมากเลยเพราะว่าการตกแต่งของเขาคือสวยสุดๆจะถ่ายรูปมุมไหนก็ IG ยอดไลค์พุ่งแน่นอนและที่สำคัญนะคะที่เนี่ยเพื่อนๆ BU อยู่กันเยอะมากๆเรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเหงากันเลยทีเดียวค่ะ
เยอะจริงๆ และถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของคอนโดในราคา 1.2 ล้านบาท ราคานี้ราคาเดียวสามารถเลือกได้ทุกชั้นเลย
ใช่ค่ะซึ่งวิธีการลงทะเบียนนะคะก็คือลงทะเบียนตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะและจะมีเจ้าหน้าที่นะคะตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมง
หรือสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Plum Condo by พฤกษา
แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องรีบไปจองสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย